สวัสดีผมวันนี้ผมก็แบ็คฮาร์ดนะผมวันนี้ผมก็จะมาปลอมตัวเป็น YangKai นะครับผม ไปปั่นคนใน Discord Skizz TV นะไปดูกันว่าว่าเขาเชื่อหรือเปล่าว่าผมเป็น YangKai ตัวจริงว่าตัวปลอมนะผมไปดูกันเลยครับโอ้โหจังหวะนี้ว้าว
ก็มาดิครับ นายอยากจะลองจากชาวไซย่าเหรอ
Hello, motherfucker.
เฮ้ยนี่นี่มันพิก้าชิคาเลต
ผมอยาก
สวัสดีครับ
อะไรวะ
อะไร
เฮ้ยเจอคนดัง
อะ
ย่างไก่ย่าง
แน่นอน
no oh my god
ย่างไก่
ผมไม่กระตุกอ่ะ
ปิก้าปิก้าอมอมอะไรอยู่ครับทำไมพูดเหมือนกับอมน้ำอยู่เลยครับ
ครับ
ไม่ได้อม
แบทแมนมันอม ครับ
ไม่ได้อมไม่ได้อมอะไรเลย
อมครับ
เอ้ย
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
อ้าว
ก็โหดเกิน
เฮ้ยนี่มันไก่นี่หว่า
อ้าวก็ไก่เพิ่งเห็นเหรอ
กระต๊อกกระแตก
เออเพิ่งเห็นเหรอ
เออเพิ่งเห็นนะมันเป็นไก่นี่หว่าเอาไปย่างดีกว่า
เอาไปย่างเดี๋ยวให้ฟรี
เออ
เลี้ยงมาจากจองได้กูให้
ใช่ไหมพี่กล้าใช่ไหม
ใช่
ใช่
ให้เลย
มันไก่ก็ถูกแล้ว
ใช่ไก่นี่ต้องเอาไปย่างแล้ว มันก็กลายเป็นย่างไก่นะ
สวัสดีก็ต้อง
เออ เป็นไก่แล้วก็ไปแย่งไก่อีกตัวหนึ่งที่ตายแล้วแล้วก็มากิน
ย่างไก่ไก่
ไก่ไก่กินไก่
ใช่ไก่กินไก่
ไก่แม่ง
เออ
ช่วงนี้มันมันถูกกักตัวไม่มีอะไรกินไงก็ไก่ก็กินไก่
เอาพันตัว
อ๋อ
แทน
อ๋อกักตัวเองใช่ปะ ตอนเราไม่มีอะไรกิน่
ใช
ไก่อยากเข้าโรงงาน เค เอฟ ซี เปล่าเดี๋ยวพาไป
เออก็ได้นะมัน มันมีราคาดี
จากไก่ย่างเป็นไก่ทอดกรอบแทน
แต่แต่
ผมเยี่ยมเลย
พิก้าชิคชิคเกเลส ทำอะไรอยู่ครับทำอะไรอยู่ครับ
ว่าไง ก็ ไม่ได้คอร์ดเนี่ย
อ๋อไม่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 ซ้อมทีมไม่อะไรเลยเหรอครับ
ใช่ ไม่ซ้อมครับช่างแม่มันครับ
ช่างแม่งแล้วครับ
อ๋อ
ใช่
คือเว้ย
เห็นเห็นไล่ไล่ไล่สดอยู่นี่
เดี๋ยวจะพูดอะไรให้ฟัง
ก็เหรอ
ตอนผมไปแข่งเกมอ่ะเดี๋ยวผมพูดให้ฟังเฮีย แม่งทีมผมแม่งทีแรกแม่งว่าจะเลือกตัวเฮียอะไรมาก็ได้แม่งทีนี้ไอ้เฮียแม่งเลือก mage ไปทั้งทีมแม่งเล่นอาวีแม่งไปแข่งแพ้เขาแม่ง สิบเก้าต่อสี่คือแบบโอ้โห
คือคือ
ไม่แปลก
คือฝั่งเราสิบเก้าฝั่งมันสี่ใช่ไหม
ไม่ไม่ฟังเราสี่
อ๋อ ขี้แตก
เงินเงินห่างกันช่วยกันไม่ได้อะไร
ไก่ย่างไก่ย่าง ไก่ย่าง
เป็นลมวีล่าเนี่ย
ว่าไงครับ
คือ อยากจะถามว่าอันนี้ถามเลยนะ คือฝึกบีทบ็อกมากี่กี่ปีแล้วอะ
อ่าสิบปีครับ
สิบปี
โอ้โห
ครับผมสิบปีครับ
ผมแค่สี่
ว้าว
ผมกี่ขวบเองนะ
สิบสิบปีอายุเก้าขวบครับฝึกมาสิบปีแต่ว่าอายุผมเก้าขวบครับ
อ้าว
อ๋อผมสี่ขวบผมสี่ตอนอายุสองขวบผมพูดได้ตอนอายุสี่เดือน
ไม่คือคือผมฝึกในท้องแม่ด้วยหนึ่งปี
อ๋อเออ
แล้วพี่กล้าพี่กล้าเล่นเกมมากี่ปีแล้วครับ
เออสิบสิบกว่าปีแล้ว
ส่วนมากจะเล่นเกมอะไรครับมาริโอเหรอครับ
ใช่เขาเตอร์
อะไรนะครับคอปเตอร์
เออ
อ๋อคอปเตอร์
มาริโอเล่นมาริโอมาริโอ
อ๋อมาริโอ
มาริโอ
ใช่ ใช่
มามามาริโอที่ที่มันแสดงหนังใช่ไหม
ไม่มันมาริโอเมาแล้ว
เออแล้วมันมาริโอ
อ๋อ เฮ้ยแบทแมน
เฮ้ยเฮ้ย
เออเออว่าเออเว้ย
โอ้วันดีแบ็คแมนโดนอะไรต่อมาทำไมเป็นงั้นอ่ะ
เอาเอาเอาเลยที่กินช็อกโกแลตเยอะไปตอนกักตัว
อ๋อก่อนกักตัวสินะอ๋อเข้าใจเข้าใจ
จาก จากน้ำหนักจากน้ำหนักห้าสิบแม่งเพิ่มไปแปดสิบ
โอ้เพิ่มเยอะเหมือนกันนะเนี่ย สนใจ
โคตร
อุตส่าห์อุตส่าห์สาลดประมาณปริมาณการกินและกินแต่ช็อกโกแลตแม่งดำเลย
โอ้แล้วแล้วแล้วแกแล้วเมื่อไหร่แกจะไปฆ่าโจ๊กเกอร์วะอืมปล่อยโจ๊กเกอร์มาเยอะเรา
เอาพอพอแล้วช่วงช่วงนี้หิวอยากกินโจ๊กหมู
ไม่อยากกินโจ๊กหมูไม่กินดีกว่า
ไม่ไม่ไม่อยากกินซุปไก่เหรอครับ
เฮ้ยโคควิด ตีน
ว้าวโลเกต
ก็อย่าลืมติดตามช่องไก่ย่างด้วยนะฮะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ช่องของโลเกตด้วย
ครับผมขอบคุณมากครับ
ไก่ย่างนี่เต็ม
แล้วช่องพี่กล้าก็ไม่โปรโมทเลยเหรอครับ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่โปรโมทดีกว่า
ทำไมครับ
คือช่องพี่ดังอยู่แล้วไม่ต้องโปรโมทหรอก
อ๋อ
ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์คุณไก่ย่างด้วยนะ
ครับผม
ช่องนี้มีแต่สาระ
ใช่ครับผมให้สปอนเซอร์เขาก็คือไก่ครับที่ผมย่าง
ใช่ ไก่ย่างใส่ใบกัญชา
คือคนที่คนที่เป็นสปอนเซอร์ที่จ้างมานี่คือโดนย่างนี่คือโดนย่างแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวกูมานะกูมานะ
ใช่ครับผม
ใช่ครับผม
เออ
เออ
เอาแก้เอา
เอ้ยพี่เอก
มีแก้กี่คนวะในดิสนีย์
ยังหลายกล้าผมมีทั้งกล้าหาญ กล้าหาญกล้ากล้าชิคเกเรตต้นกล้า
อาวีอาวีอาวี
ใบกล้า
กล้า
กล้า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 
จะกล้าอะไรกระเดือกกระดอ
โอ้ย
กล้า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 
อาวีป้า
สวัสดีครับผมเต้ตัวปลอมครับ
บินนี้น่าจะบินนะ
เตอร์เตอร์เตอร์
อะไรครับ
น่าจะบินไม่หมดห้อง
สนสนใจสนใจเอารถ วี เอส วอเต้เปล่า
โอ้ช่วงนี้ผมเอารถ บี เอ็ม ดับเบิลยู วี เอส แตงโม
น่าสนใจมาก
โอ้ยจะรถ เอ ดับเบิลยู เอ็ม แล้วเหรอ
ใช่ตอนนี้จะซื้อรถถังแล้ว
ซื้อทำไมครับไปไปยิงอะไรยิงคนในสภาเลยครับ
ผมจะเอามายิงบ้านผมมาดูกันว่าบ้านผมจะเกิดอะไรขึ้น
สวัสดีครับ
กูไอไอเราไอเราก็นึกว่ามันจะมาจะมา วี เอส กับแตงโมแม่ง วี เอส กับบ้านเมืองเลยโอ้ยอดเลย
แล้ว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 พี่เต้จะไปอยู่ไหนครับถ้าบ้านพัง
สวัสดีครับ
ผมสร้างใหม่ครับผมรวยครับผมรวย
ก็มาดิครับนายอยากจะลองจากชาวไซย่าเหรอ
Hello, motherfucker.